ขอบคุณ
เป็นไงเอาไหม
พี่เฮ้ยพี่
เดี๋ยว
พี่เป็นไง
โอ้ไม่เอาหรอกลิเกตัวนี้ตีนน่ะ
เฮ้ยผมยันเฉยผมอาย
เฮ้ยนับวันมึงเล่นจริงจังนะทุกวันเนี้ย
เอาลิเกจริงจัง
เล่นลิเกก็มึงต้องทำประกันแล้ว นี่ใจเย็นใจเย็น
เออ
ปอย
จ้ะ
ฉากเนี้ย ป้าชอนต้องไปยืนแทนปอยใช่ไหม ป้าขอเปลี่ยนตัวแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
ขนาดน้องมันยังถีบกระเด็นไปโน่น
นี่
แล้วกูคนอื่นล่ะ
อันเนี้ย
ไม่หรอก
ชุดส้มอ่ะน้อง
น้อง
แล้วก็ข้างหลังนะพี่ แต่อีเนี่ยปีเสีย
กำลังเสีย
กำลังเสียเสีย ชอบเปล่าชอบเปล่า
ชอบเดี๋ยว
ชอบ
ไม่เคยไม่เคย
เขิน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  ไปเนี่ย นี่
เอาไปชอบแล้วอีก
ดีมันไม่หยิก
ทำไมทำตัวไม่ถูก
อะไรมึงทำเฉยเอางี้มึงร้องเพลงจีบดิ
ร้องไม่เป็น
ลองดู
ไม่เคยร้องเพลงเลย
ร้องเพลงจีบเขา
จีบไงอะ
มึงร้องไม่เป็นเหรอ
มันไม่เป็น
งั้นมึงคอยทำลิปซิงค์เดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง
ลิปซิงค์นั่นคือทำท่าทางเดียว
ท่าทางอย่างเดียว
ได้
นี่
อะไร
มานี่หน่อยเธอ
<laughs> ไม่เคยพลาดเลยตัวนั้น
เธอแหละ
มุกสดตลอด
เรียกเขาเหรอ
เธอเคยร้องเพลงบ้างไหม
เคยค่ะเพราะเคยไปประกวดไอ้นี่มาใหม่ทองคำมาค่ะ
เนาะ
นั่นไงแล้วเขาได้ไมค์มาประดับไว้บนหน้าด้วย
จมูกค่ะ
ไม่
นี่ที่หลังไม่ต้องไปหรอกไม้ทองคำมันไม่ต้องไปสู้กับใครเขาไปรายการนี้ดีกว่า
ไปรายการอะไร
อะไร
อย่างเธอต้องรายการร้องแลกลงอ่ะ
ร้องแลกเงิน
เขาร้องแลกไหล
เอาแลกไหล
แลกไหลหรือแลกเหรียญ
เดี๋ยว
แลกลงไปให้พ่อมึงหรอก
ไปเอาแลกเงินมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
ร้องแลกไหลนะ
จะร้องแลกไหล
เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วยทำลิปซิงค์ให้หน่อยสิเดี๋ยวให้น้องเธอลิปซิงค์ใช่ไหมเธอร้องเพลงกับฉันหน่อย
ให้ฉันร้องเพลงคู่กับเธอ
ร้องเพลงเธอร้องได้ใช่ไหม เอานะ
เชื่อกู
ได้เลยนะ
ไม่ผิดก็เพี้ยนมึงเชื่อกู
ลองดูลองดูอันนี้เข้าไป
ทำไงไง
ยังไงเหรอจ๊ะ
ใกล้ๆ
ทำไงทำไง
เข้าไปเข้าไปจ้องตา
เดี๋ยว
จ้องตา
จ้องตา
จ้องตานะ
จ้องตา จ้องตา จ้องไอ้วันที่ไปเขินนะเนี่ย
แน่
กูเลยช่องอยู่แล้ว
ไปจ้องเขา
จ้องใครอ่ะ
ไปจ้องเขาดิเนี่ยน้องชุดส้มอ่ะ
จ้องเขาอะนะ ไม่บอก
มองไป
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ตกใจเลย
ยังไม่คุ้นหน้าอีกเหรอ
ยัง
แต่งหน้าตรงข้ามกัน
เอ้า นี่หน้าเหรอ
เอ้า มึงคิดว่าเป็นตีนไง หน้าแท้ๆดูดิ
ใจเย็น เขายังไม่ได้พูด
โทษโทษโทษ
อยู่ตั้งไม่รู้กี่วันแล้วยังไม่คุ้นหน้ากันอีก
เลย
นี่ให้อะไรด่าเลยให้เกียรติเขาหน่อยเขาอุตส่าห์ไปฟอกฟันมานะ
ยัง
นี่อยู่กับศรรามเริ่มฟอกฟันแล้ว
เออ
แต่ไม่ฟอกหน้าตัวเอง
ทำไมพูดโอนต้นตีน
เออ
ร้องเพลง
ใช่
ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลง ไป ไปเลย
อย่าร้องนะลองอ่านลิปซิงตามอย่าไปจะร้อง
อยากฟังเสียงเขาอ่ะ
แล้วก็อย่าให้เสียชื่อใหม่น้องคำนะ
ค่ะ พูดอะไรเนี่ย
แสงจันทร์นวลผ่อง นภาพราวภาคดังทอง เมื่อมองแล้วสุขอุรา
ทำเสียง โอ้สุดยอดมาก เป็นหวัดเหรอ
โอ้ยเหี้ย มันเนี่ย
เป็นหวัด
เดี๋ยว
โอ้ร้องได้ร้องใหญ่เลย
โอ้ย
มันกำลังลื่น
ไหนลองขึ้นมาเอาเสียงเธอเอาเสียงเธอเดี๋ยวฉันตั้งให้เอาเสียงเธอ
เอาเสียงเขาเลยนะ
เออเอาเสียงเธอ
มึงขึ้นก่อนมึงขึ้นก่อน
แสงจันทร์นวลผ่องนวลเดือน เดือน
อุ้ยจะลงดินแล้วนะ
ขึ้นสูงเลยเนี่ยเดือน
เดือนสวยสว่าง
ไม่อะไม่อะ เออได้ไหม
โอ้ไปไกลเลย
ชื่นยา
ไอ
จึงพาจุมพิษทุกคืน
เออเอาเสียงนี้เลยเอาเสียงนี้เลยเสียงนี้นะ
เฮ้ย
อะไรอะ
มึงพยายามจะย้อนแต่ยิ่งย้อนกูยิ่งเพี้ยน
เอาเสียงนี้เลยนะ
เอามาพอนะอย่าขำอย่าขำหันหน้ามาร้องเพลงก่อนอย่าขำ
แสงจันทร์นวลผ่อง นภาพาภาคดังทองเมื่อมองแล้วสุขอุลา
เดือนสวยสว่างทางตา
เสียงเพราะมากเลย
ฟ้าชื่นยา
เป็นหวัดแน่
จึงพาจุมพิษทุกคืน เห็นน้ำพาสมรัก
เริ่มดีแล้ว
ร้องเยอะซะด้วย
ปวดใจนักแกงละได้ไม่ชื่น
หายนางเอกจะตายแล้ว ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเลื่อยไป อะไรพี่ได้มาจ้าแต่ไม่เป็นเสียใจแต่ไม่ใช่พี่ละ
พระเอกเป็นง่อยแล้ว
ลำพังฟังเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยมึงยังมาต่ออีก
ขอโทษกูต่อเสียงยากจริงๆ
เสียงกระเวงจริงเลยพระคุณ
เจ๊
อะไร
มันนี่แบบ
ลักษณะว่ากล่องเสียงกูจะมีปัญหา
เจ๊รู้ตัวไหมว่าเสียงเจ๊นี่เยี่ยมมากเลยนะ
เยี่ยม
เยี่ยมมากเลยนะ
ขอบคุณที่ใช้คำว่าเยี่ยม ถ้าอย่างนั้นนะไม่ทองคำ10 ปีซ้อนไม่ได้หรอก
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปซ้อมร้องหลังซ่อง
ว้าย ไปซ้อมร้องหลังซอง
เออ
มีไม้ลอยกี่ตัว
อุ้ยมีเป็น10 อัน
ว้ายเยอะถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวพา
วิ ตายแล้วแน่นแน่นทั้งคืน
ร้องเสียงแน่นทั้งคืน
ใช่
เดี๋ยวพาไป ต่อยากมากเลยเก่ง